คือจังหวะที่น้ำมันมองว่า peak ไปแล้วน่ะต้นทุนพลังงานมันลงใช่ไหม คนก็มีคำถามว่าเอ้ยอย่างพวกกลุ่มโรงไฟฟ้าล่ะอันนี้ราคาหุ้นมันก็ลงมาเยอะนะเออตอนที่ราคาน้ำมันมันพุ่งราคาแก๊สมันพุ่งแบบเนี้ยตอนนี้กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในจังหวะที่เริ่มน่าสนใจหรือยังในเมื่อต้นทุนพลังงานมันกำลังเริ่มลงแล้วนะเอออาจารย์เพชรมองไงครับ
ใช่ครับ เอ่อคำถามคือสัญญาณของตัวหน้าหุ้นอย่างที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยที่เราหยิบยกขึ้นมาเนี่ยสัญญาณของตัวราคาขายเขามีโมเมนตัมบางบางตัวที่อย่างที่บอกว่า
อืม
demand ยังดีอยู่บางตัวคือปรับขยับตัวราคาขายขึ้นนะครับทีเนี้ยเอ่อกลุ่มของตัวไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องไปดู จังหวะของการปรับค่า เอฟ ที โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อา
คนที่เล่นกับตัวของ หน้าหุ้นโรงไฟฟ้าประเภท เอส พี พี เนี่ยอันนี้คือลิงก์พวกเนี้ยเป็นตัวหลักเลยเนี่ยต้องบอกว่า สัญญาณล่าสุดเนี่ยยังผมว่ามันยังไม่ ไม่สามารถที่จะ cover ตัวของ ต้นทุนได้มากมายนักนะครับเนี่ยต้องบอกว่าพวกนี้มันมันขยับขึ้นค่อนข้างช้าช้ากว่าตัวธุรกิจอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่าง
อืม
เอส จี พี เนี่ยคือการขยับของราคาขายของเขาเนี่ยมันง่ายกว่าเพราะว่า
ค่ะ
เราไปดูผลิตภัณฑ์สักก้อนหนึ่งเนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยต้นทุนที่เป็น packaging เนี่ยมันอาจจะเป็น packaging แบบไม่ใช่แบบเป็นภาพของ packaging ที่สวยงามเว่อร์ๆนะครับเป็น packaging ที่ไว้ไว้สำหรับขนขนส่งต่างๆเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างบางเนี่ยการขยับของตัวราคา
อือฮึ
packaging พวกเนี้ยมันขยับได้ง่ายกว่าแล้วกันนะครับง่ายกว่าในขาของตัวการ
อืม
cap จากภาครัฐอย่างเช่นตัวธุรกิจทางด้านของตัวโรงไฟฟ้าอะไรเนี่ยทีนี้ก็ต้องบอกว่าสัญญาณผมว่าโรงไฟฟ้าลงมาเยอะจริงอาจจะเก็งกำไรได้บ้างจริงเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอาตัวที่เด่นกว่าเนี่ยผมว่า สามสี่ ตัวที่ list มาเนี่ยมันดูน่าสนใจกว่านะครับอือฮึ
เออเนาะกว่า เอฟ ที รอบหน้าจะขยับนะก็ต้องเดือนพฤษภาเนี่ยอาจารย์เพชร
ใช่ใช่
เพราะว่า เอฟ ทีรอบนี้จนถึงเมษาเลยนะ
ถูกครับดังนั้นเนี่ยด้วยด้วยภาพรวมผมว่ากลุ่มพวกนั้นน่ะคือเขาขยับได้แล้วอะในช่วงของไตรมาสหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดมีโมเมนตัมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะขยับได้ได้ต่อเพิ่มเติมนะครับประมาณนี้ง่ายกว่าการขยับของตัวราคาขายง่ายกว่าดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ
margin อาจจะโดนน้อยกว่านะครับโดนกระทบน้อยกว่า
นี่
ประมาณนี้ครับ
เขาบอกว่าเอฟ ที ขึ้นนิดเดียวแต่ค่าใช้จ่ายมาตรึมบอกว่าอย่าพึ่งใจเย็นๆสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้านะ